แรกๆผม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 เป็นอาจารย์ครั้งแรกตอนอายุยี่สิบ ยี่สิบสองผมก็งงคือเรียนมาก็เออมันอย่างนั้นพอจะไปสอนจริงๆเอ้ยทฤษฎีมันยังไงอะไรเงี้ยต้องไปทบทวน เนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วจะไม่งง แล้วก็ดูตัวอย่างก็ได้นะฮะตัวอย่าง ตัวอย่างในหน้าหัวข้อค่าใช้จ่ายล่วงหน้า ตัวอย่างที่ห้าใช่ไหมฮะตัวอย่างที่ห้า ตัวอย่างที่ห้าเห็นไหมฮะเขาวันที่หนึ่งตุลาคมเขาจ่ายค่าเช่าไปหมื่นหนึ่งห้าเดือนเราต้องดูระยะเวลาเป็นเรื่องสำคัญด้วยนะฮะหนึ่งหมื่นห้าเดือนก็เอาหนึ่งหมื่นหารห้าตกเดือนละสองพันใช่ไหม กิจการบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายทั้งจำนวนเขาบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายเขาก็เลยบอกว่าเขาบันทึกตามนี้
อืม
เรานึกถึงตรงนี้นะเขาบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายอ่ะเมื่อเขาบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายทั้งจำนวนเขาต้องเดบิตด้วยค่าใช้จ่าย และเครดิตด้วยเงินสด เนี่ยค่าใช้จ่าย จากโจทย์นี้ค่าใช้จ่ายของเขามีหนึ่งหมื่นเขาต้องลงหนึ่งหมื่นทั้งก้อนไงแต่ไอ้เงินเนี่ยมันมีกระจายของปีนี้ปีหน้านะ มันยังไง หนึ่งหมื่น กระจายเป็นปีนี้ปีหน้าถ้ามันไม่ข้ามปีกันมันจะไม่มีการปรับปรุงไงอันนี้มันบังเอิญระหว่างปี ปีนี้มีตุลาพฤศจิกาธันวาสามเดือน ดังนั้นปีหน้าก็ต้องมีสองเดือนถูกป่ะเพราะทั้งหมดมันคือห้าเดือน แล้วเราจะปรับปรุงปีไหนฮะอันนี้ตอบได้ไหม เราปรับปรุงปีนี้ปีหน้า
ปีหน้าไหมคะ
ตกลงตกลงเราปรุงปีนี้ปีหน้า
ปีหน้าค่ะ
ปีหน้าถูกป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดอกจันสีแดงเนี่ยเราปรุงปีหน้าปีหน้าคือสองเดือนตกเดือนละ สองพัน คูณสองเดือนก็คือ สี่พัน เมื่อไอ้ตัวนี้ สี่พัน ไอ้ตัวนี้ก็ สี่พัน ด้วยนะ ง่าย เออตัวอย่างที่หกก็เหมือนกันนะฮะเขาเคยบันทึกเป็นสินทรัพย์แปลว่าเขาเดบิตด้วย ค่าใช้จ่ายล่วงหน้าและเครดิตด้วยเงินสด หนึ่งหมื่น กรณีนี้ต้องปรับปรุงแบบนี้ค่าใช้จ่ายปีนี้มี สามพัน ตัวนี้ก็ต้องเป็น เอ้ยไม่ สามพัน หกพัน ถูกป่ะ
หกพัน
หกพัน ไอ้ตัวนี้ก็ต้อง หกพัน ตามด้วย คล้ายกันนะฮะ นี่คือตัวที่ยากละล่วงหน้า ค่าใช้จ่ายล่วงหน้ารายได้ล่วงหน้าหลักการคิดเหมือนกันแต่ว่าเราต้องตั้งต้นว่าพอเราเจอค่าใช้จ่ายล่วงหน้าอะไรมันมาคู่มันก็ก็คือ ค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายมาคู่กับค่าใช้จ่ายล่วงหน้า รายได้รับล่วงหน้าก็มาคู่กับรายได้มันต้องมาคู่กันอย่างเงี้ย ส่วนตัวที่ง่ายมากเลยก็คือไอ้สองตัวนี้ง่าย ค้างรับกับค้างจ่ายเนี่ยง่าย คือไม่ได้ไปสนใจเลยปีนี้ปีหน้าเลยนะไอ้ค้างรับค้างจ่ายมันสนใจแค่เพียงว่ายังไม่รับยังไม่จ่ายในปีนี้เท่าไหร่สนใจแค่ปีนี้ว่ายังไม่รับยังไม่จ่ายเท่านั้น ยังไม่รับยังไม่จ่ายไม่ต้องไปดูว่าเป็นของปีนี้เท่าไหร่ปีนี้หน้าเท่าไหร่ไม่สนใจสนใจแค่ปีนี้ยังไม่จ่ายยังไม่รับเท่าไหร่พอเฉพาะปีนี้ เอาค้างรับก่อนนะฮะ ค้างรับก็คือรายได้ที่เราควรจะต้องได้รับอ่ะแต่เรายังไม่ได้รับ ตัวอย่างที่สามนะฮะกิจการให้บริการเช่ารถสามสิบวันเป็นเงิน สองหมื่น บาทโดยจะได้รับค่าบริการในวันสุดท้าย ค้างรับเท่าไหร่ล่ะ แปลว่าการรับรู้รายได้มันต้องเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าที่เราให้บริการแล้วใช่ไหมฮะ นับไปจนถึงจริงๆมันควรจะต้องนับไปถึงวันที่ กี่วันนะสาม
ทำ
มันมีระยะเวลาสามสิบวันใช่ไหมฮะ ก็ทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องสามสิบวันอะ ไม่รู้มันไปจบวันที่ไหนก็บวกไปสามสิบวัน อันนี้คือกี่วันเนี่ยเดือน
หกวัน
ธันวานี่มีหกวันถูกป่ะ จบสามสิบเอ็ดธันวาคมปี เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยคือหกวัน อันนี้ก็ต้องเป็น
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ก็คือวันที่ยี่สิบสี่ มกรา เอ็กซ์ สอง แต่ว่า เราจะไม่รับวันนี้จริงๆอ่ะแต่ว่าเราต้องตัดยอดมันหกวันหกวันก็คือเอา สองหมื่น คูณหกหารสามสิบ ก็จะกลายเป็นรายได้ในปีนี้
เจ็ด
ไม่ใช่เจ็ดวันเหรอคะอาจารย์
เจ็ดวันแล้ว
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด เจ็ดวันนะ นับยี่สิบห้าด้วยไง
เจ็ดวันจะได้
นับใหม่นับใหม่
จะได้สิบ
เราเริ่มให้บริการยี่สิบห้าก็ต้องเป็นเช้าที่ยี่สิบห้านะ
ใช่
เจ็ดวันนะยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด เจ็ดวัน นั้นเปลี่ยนใหม่เป็นเจ็ดวัน
ก็จะเหลือยี่สิบสาม
อันนี้ก็ต้องเป็นยี่สิบสาม ล่นมา เจ็ดวันก็คือการนำ สองหมื่น คูณเจ็ดหารสามสิบก็จะได้เป็นเงินที่เราจะต้องตั้งค้างรับ เวลาผมลงบัญชีลงไงไหมฮะผมรู้เลยว่าอ๋อต้องบันทึกค้างรับ บัญชีรายได้ค้างรับเป็นเงินที่เราควรจะต้องได้ได้รับแต่ยังไม่ได้รับดังนั้นถือเป็นบัญชีหมวดสินทรัพย์ เป็นบัญชีหมวดสินทรัพย์นะฮะรายได้ค้างรับ เป็นบัญชีหมวดสินทรัพย์ดังนั้น เราต้องทำให้มันเกิดขึ้นในบัญชี ก็คือเดบิตด้วย รายได้ ค้างรับ ต้องการมีสินทรัพย์เกิดขึ้นไงฮะด้วยยอดเงินที่คำนวณได้คือ สี่หกหกหกจุดหกเจ็ด และเครดิตก็คือตัวรายได้ เป็นแบบนี้ปรับปรุงมันก็จะมีรายได้ตรงตามงวดตามเกณฑ์คงค้างและมีลูกหนี้เกิดขึ้นเออมีสินทรัพย์เกิดขึ้น เป็นสินทรัพย์หมุนเวียน ไอ้พวกรายการพวกนี้นี่เป็นสินทรัพย์หมุนเวียนหนี้สินหมุนเวียนนะฮะอายุไม่เกินปี คือปีถัดไปมันต้องหมดแล้ว มีอายุไม่ถึงปีนะฮะ อืมรายได้ค้างรับ เห็นไหมเราไม่สนใจปีหน้ามันมีอะไรบ้างเราสนใจปีนี้ยังไม่ได้รับเท่าไหร่ก็บันทึกให้เป็นสินทรัพย์ในปีนี้เท่านั้น ต่อไปค่าจ่ายค้างจ่ายก็คือเงินที่เรายังไม่ได้จ่าย มันเรายังไม่จ่ายในปีนี้เท่าไหร่บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายให้เกิดขึ้นซะ ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายเป็นเงินที่ยังไม่ได้จ่ายดังนั้นอยู่ในหมวดที่สองหนี้สิน หนี้สิน ตัวอย่างนี้ก็คือ ตัวอย่างที่เจ็ด ค่าน้ำค่าไฟที่เรายังไม่ได้จ่ายมันมี สามพัน บาทนะในเดือนธันวาคมเราก็ต้องบันทึกให้มันมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น การบันทึกให้มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นและมีหนี้สินเกิดขึ้นก็คือ ถ้าต้องการบันทึกให้มีหนี้สินนะก็ต้องเครดิตหนี้สินก็คือค่าน้ำค่าไฟ ค้างจ่าย ด้วยยอดที่ยังไม่จ่ายเฉพาะปีนี้นะฮะก็คือ สามพัน นะ แล้วก็เดบิตด้วยค่าใช้จ่าย ก็คือค่าน้ำค่าไฟอ่ะ สามพัน อืม ในส่วนของค่าใช้จ่ายค้างจ่ายผมขออธิบายนิดนึงนะฮะมันมันมีข้อสอบตรงนี้อยู่บ่อยๆก็คือตัวดอกเบี้ย เรามาคำนวณดอกเบี้ยกันหน่อยเพราะเมื่อกี้นี้เรา เรามองด้วยตาเปล่าใช่ไหมวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกอะไรเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เราต้องนับวันนั้นด้วยนะเช่นตัวอย่างที่แปดเลยแล้วกันสมมุติว่าเป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่ง ตัวอย่างที่แปดเนี่ยหนึ่งพฤศจิกายนเราไปกู้เงินจากสถาบันการเงินมาแสนแปดอัตราดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย แปลว่า กู้มาหนึ่งพฤศจิกายนมันก็ต้องไปตัดยอดสามสิบเอ็ดธันวาคมใช่ไหมฮะ มันต้องดูระยะเวลาว่ากี่เดือนเออกี่ระยะเวลาเท่าไหร่
สองเดือน
ข้อ ข้อนี้สองเดือนนะ สองเดือนเราก็เอาแสนแปด
คูณสี่เปอร์เซ็นต์
คูณสี่เปอร์เซ็นต์คูณสองหารสิบสองนะก็กลายเป็นเงินที่เราจะต้องบันทึก
เปอร์เซ็นต์คูณสองส่วน สอง
ปรับปรุง ดอกเบี้ยจ่ายและดอกเบี้ยค้างจ่ายมีค่าใช้จ่ายและมีหนี้สินเกิดขึ้น หมดแล้วนะฮะปรับปรุงสี่ตัวแรก เราตั้งจ่ายจ่ายล่วงหน้า
เดือนไม่กี่เดือน
อาจารย์คะเวลาโจทย์อย่างเงี้ย เวลาเวลาทำข้อสอบอะค่ะ
ครับ
คือถ้าเขาถามอย่างนี้ก็คือให้หารเป็นเดือนไปเลยใช่ไหมคะไม่ได้นับเป็นวัน
อืมใช่
ใช่ไหม
เออมันบอกอย่างนี้ไม่ได้คืออย่างนี้นะเวลาทำสอบ
จะไปดูดูคำตอบเอา
เออ
ลองคูณดูแล้วดูคำตอบเอา
โจทย์มันไม่ผิดหรอกคือเราเราห้ามบอกว่าโจทย์ผิดแล้วทำไม่ได้นะ ถ้าเกิดเราคำนวณเป็นเดือนแล้วมันไม่มีในช้อยอ่าคำนวณเป็นวันถ้าคำนวณเป็นวันแล้วตามที่เราคิดว่ามันไม่ตรงแล้วเฮ้ยมันไม่ได้
ก็ไปคูณเป็นวัน
บวกไปอีกหนึ่งวันเข้าใจป่ะคือเราไม่รู้ว่าไอ้คนออกข้อสอบเนี่ยมันมีหลักการคิดเหมือนกับเราไหมคือเราเราจะไปดูว่าเราถูกแล้วเขาผิดไม่ได้นะเราต้องคำนวณว่าให้ตรงตามใจเขา <laughs> อย่างนี้นะเหมือนกับประมวลรัษฎากรบอกให้คิดค่าเสื่อมราคาเป็นวัน
อืม
แต่ในการสอบเนี่ยบ่อยครั้งที่ก็ออกมาเป็นเดือน
อืม
ถามว่าถ้าเกิดเราคำนวณเป็นวันไปไม่ได้เราต้องคำนวณเป็นเดือนอะไรเงี้ยมันต้องไปดูเขาถามว่าผมรู้ได้ไงก็นั่งทำสอบปรนัยอยู่ช้อยมันไม่ออกเป็นวันให้มันออกเป็นเดือนให้ตอบคำตอบมันคือเป็นเดือนเราก็ต้องตอบเป็นเดือนแม้ในประมวลในเอ่อหกสิบห้าทวิมันเขียนอยู่ให้คำนวณเป็นเป็นวันแต่มันไม่มีคำตอบนั้นต้องตอบเป็นเดือนถ้าตอบเป็นเดือนมีแปลว่าข้อนี้ถูก
เอาแล้วถ้าเป็นอัตนัยอะคะอัตนัยก็จะคำนวณเป็นวันไป
อัตนัยเราเราไม่รู้ใช่ไหมฮะเราก็คำนวณเป็นวันแล้วเดี๋ยวมันมีข้อพิพาทกันเองอะ
โอเค
ถูกว่าคนไปดูไปดูหลายคนมาเขียนบอกคำนวณเป็นวันก็คุณบอกว่าในประมวลมันเขียนหกสิบห้าทวิบอกเป็นวันแล้วคุณมาบอกว่าฉันเป็นวันผิดนี่
อืม
มีปัญหามหาศาล
ไปยกมือข้อสอบ
เออเขาเขาไม่กล้าหรอกเหมือนกับครั้งหนึ่งครั้งที่ผ่านมาคนที่มาติวกับผมเนี่ยนะก็ผมก็สอนมันมีข้อสอบข้อหนึ่งเป็นเรื่องของต้นทุนเขาไปสอบบัญชีหนึ่งเขาผมเจอโจทย์คือผมเข้าสอบด้วยไงแล้วเขาก็ไปสอบก็เจอกันในงานไปสอบข้อสอบมันบอกว่าการค่าจัดการวัตถุดิบเนี่ยมันเป็นอะไรคือพอพอผมคิดผมเออค่าจัดการวัตถุดิบเป็นอะไรสอนต้นทุนเขานะมี ดี เอ็ม ดี ไอ เอ็ม โอ ใช่ไหมไอ้ค่าจัดการวัตถุดิบเนี่ยมันคือตัวของต้นทุนวัตถุดิบไหมหรือมันเป็นตัวต้นทุนของค่าใช้จ่ายการผลิตผมก็คิดพอผมตอนที่ผมคิดเนี่ยผมคิดเลยว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตคราวนี้ผมออกมาผมก็มาหาข้อมูลเลยว่าคือมันจะต้องเอาให้มีหลักการอะไม่ใช่มาคิดเองอะมันต้องมีคนคิดมาก่อนอะไรเงี้ยผมก็ไปดูเพราะว่าโจทย์ที่ออกข้อสอบมามันไม่ได้ไอคนออกข้อสอบเนี่ยก็คืออาจารย์ในมหาลัยนี่แหละแต่เขาคงไม่ได้ออกด้วยตัวของเขาเองมันจะต้องมีแพทเทิร์นของเก่ามาแล้วมาออกข้อสอบนะคราวนี้ผมก็ไปดูหาคำตอบเออมันไม่มันไม่มีใครเขียนตรงนี้เลยค่าจัดการวัตถุดิบเลยแม้ในบัญชีต้นทุนนะเป็นเรื่องของต้นทุนก็ไม่มีใครเขียนค่าจัดการวัตถุดิบผมก็เลยไป search หาข้อมูลในเรื่องของการจัดการองค์กรมามันมีคำว่าการจัดการวัตถุดิบมันบอกเลยว่าการจัดการวัตถุดิบเนี่ยจากที่ที่อ่านนะคือจำไม่ได้หมดหรอกมันแล้วแต่ว่าจัดการตรงไหนด้วยถ้าเป็นจัดการในเรื่องของก่อนได้มาถือเป็นต้นทุนวัตถุดิบถ้าเป็นจัดการในตอนที่เอามาแล้วถือเป็นค่าใช้จ่ายในการผลิตเห็นไหมการได้มามันถือเป็นต้นทุนของของอะแต่เอามาแล้วแล้วมามาจัดการในในโกดังเนี่ยมันถือเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตแปลว่ามันเป็นได้สองอย่างคราวนี้ผมก็บอกกับคนที่มาติวกับผมเพราะเขากล่าวว่าถ้าเกิดข้อนี้เขาผิดเขาจะสอบไม่ผ่านเขาไม่ยอม <laughs> ไปโพสต์ถามในคำถามเลยนะในกระทู้ของสัมมกรเลยนะมีคำนี้เลยผมก็ไม่คิดว่าเขาเอาจริงเพราะเพราะเขาฟังจากผมแล้วไงว่ามันเป็นไปได้สองอย่างคราวนี้แล้วแล้วคนตรวจข้อสอบจะออกยังไง
อืม
แล้วเกิดฉันตอบอย่างนี้แล้วคุณไปออกอย่างนั้นอ้าวอย่างนี้ยังไงอ่ะทฤษฎีมันไม่ตายตัวแล้วฉันเสียเปรียบอ่ะอย่างเงี้ยนะเขาไปถามเจ้าหน้าที่เขาตอบว่าเออเดี๋ยวเรามีผู้เชี่ยวชาญอยู่ตรงนี้แล้วเราคิดว่าข้อสอบเราไม่ผิดอะไรประมาณนี้เหมือนกับถามแล้วไม่ได้คำตอบอ่ะเขาคิดว่าเขายังสุดท้ายไงไหมฮะรอบนั้นจะตอบแบบไหนคือลูกค้ามาติวหลายหลายคนหลายคนก็ตอบไม่ตรงกันนะผ่านหมด